ก้อยปลาขาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าซื้อมาสำเร็จรูปเลยพี่น้องเอ้ยอืม อืม นั่นนะพี่น้อง ก้อยปลา โอ้แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง อืม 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 ขึ้นครับ อ่ะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพบพ้อกับบ่าวเล็กบรรยากาศยามแลงพี่น้อง มื้อนี้เราก็ อาบน้ำแล้ว ได้อันน่ะก้อยปลาพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวก็อ่านั่น บ่ปานใดพี่น้องก็เลยว่าอยากถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก้อยปลาซื้อนำอั่น แม่ค้าเพิ่นมาขายแม่ค้าในบ้านนี่แหละ อืม ก้อยปลาขาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าซื้อมาสำเร็จรูปเลยพี่น้องเอ้ยอืม อืม นั่นนะพี่น้อง จวดเลยพี่น้องเอ้ยงานนี้ แล้วเพิ่นก็มีผักให้พี่น้องนี่ ผักแก้มแล้วก็หมักแตงพี่น้องเอ้ย หมักแตงอันเฒ่าพ่อเพิ่นปลูกในสวน โอ้ย เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อืม อ่ะจัดผักนำระบังพี่น้อง <laughs> ไปภาพอาจสิอันนั้น บ่ค่อยชัดปานใดพี่น้องเพราะว่า บ่เล็กถ่ายอยู่เทิงเรือนอยู่ในบ้านพี่น้อง อืม โอ้หมักแตงพี่น้อง เอาเอาหมักแตงออกก่อน หมักแตงก็บ่ได้ปาดให้แบบเป็นเพียงเลยพี่น้อง นี่ เว้ย อืม เห็นบ่พี่น้อง มาพี่น้องมา เอาก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กนี่เด้อพี่น้องบ่ว่าพี่น้องจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้อง อืม กับข้าวเหนียว มักใหญ่เลยพี่น้อง มา กินผู้เดียวคือเก่า มื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นเมือบ้าน เมือแจกอ่า หญ้าอยู่บ้านบ่เล็กบ่ได้เมืออยู่เรือนพี่น้อง เอาเพิ่นเมือกับเฒ่าพ่อแล้วก็น้องสาว มาพี่น้องคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้อง อืม ขนาดพี่น้อง ผักสลัดก็มีแต่ว่า บ่ได้เก็บมา แล้วเวียกค่ำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอก อืม เพราะว่าไปค่ำไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เลิกก็สี่โมงน่ะ อืม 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 ก้อยปลา โอ้แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง อืม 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 เลิกเวียกมาก็ต้องได้เฮ็ดเวียกบ้านอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลูกผักเด้อพี่น้องบ่าวเล็กปลูกผัก เพิ่นบ่อยู่มื้ออื่นก็ได้สิได้ไปรดให้เพิ่นเพราะว่าปลูกสองสวน อืม อืม ขึ้นคัก โอ้ยผักกาดตดพี่น้อง อืม อืม โอ้คักเด้อพี่น้องเฮ็ด อืมเป็นเส้นไปสิบักใหญ่เลย อืม แมง อืม อันนี้หมักแตงปลูกใส่ไปขี้เป็ดขี้ไก่เด้อพี่น้องหมักแปงหมักแตงธรรมชาติ ปลูกกินเองเดี๋ยวบ่ได้ใส่ยา แต่เขาปลูกขายน่ะเขาใส่ยา อืม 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 พี่น้อง มัม อืม อืม โอ้กรอบดีหมักแตงหวาน อืม จะได้ยินเสียงตู้เนี่ยจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าข้างบ้านเพิ่น อื้อ จักเพิ่นกินหยังแหละ กินเลี้ยงบ่พี่น้อง น่าจะแม่น เพลงก็อยากดังแหน่จักหน่อย <coughs> บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้ อืม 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 ม่วนผักไปสิโลดพี่น้อง อืม มื้อนี้ได้อยู่เรือนอีกแล้ว อยู่เรือนผู้เดียว อืม อืม หืนได้ใจ อืม ผักกาดหืนสมชื่อ อืม อืม ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง อืม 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 เต็มปากเต็มคำ อืม อื้อฮือ อือหือ อืม อือหือ อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวเล็กก็สิขอลาล่ำลาโตไปก่อนพี่น้อง จั่งใดบ่าวเล็กก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอย support และเติมกำลังใจ ให้บ่าวเล็กตลอดเนาะพี่น้อง เอ้าพบกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ล่ำลาเพียงเท่านี้พี่น้อง จั่งใดก็บ่าวเล็กก็ขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้อง ที่คอยให้เกียรติติดตามรับชมช่องบ่าวเล็กช่องบ่าวเล็กบ้านนา channel พี่น้อง เอ้าก็บ่มีหยังหลายกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง